ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม 67 ลาวพัฒนาออก 819 285ครับเลขล่างก็ออก 92เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 กับมา 2เนาะพี่น้องเนาะ ครับ 4 5 6 1 2 3 หากับมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปกันคนละทาง หากับ 2ตัวหนึงไปบนตัวหนึงไปล่างเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับประเตรียมภาพมาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะครับ โอ้ วันพุธนะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 25 บนล่างวิ่งรูด9กับ0พี่น้อง ครับ วินพี่น้อง ครับ 94 95 96นะพี่น้องเนาะ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง โอ้ ครับ มีตัวกันน้ำพี่น้องเนาะ ตัวกัน8พี่น้อง84 86นะครับเนาะ85ออกแล้วพี่น้อง ครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งโลด9กับ0ครับชุดเต็มเพิ่นพี่น้องเนาะ8 9 0 4 5 6นะครับ ครับ04 05 06 94 95 96กัน84 86เนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อครับเด้อ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม